สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มารับประทาน ข้าวผัดรวมมิตรกับพี่ภานะคะ ดูสีสันสิคะน่าทานมากเข้มข้นมากค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องมีกับอื่นเลยนะคะ เพราะทุกอย่างรวมอยู่ในนี้แล้วนะคะ ทั้งผักทั้งกุ้ง อ่าทั้งปลาหมึกนะคะ รวมอยู่ในนี้นะคะ มารับประทานกับพี่ภาได้เลยค่ะ เป็นไงคะ สีสันน่ารับประทานไหม อย่างนี้เป็นกับหลังจากดื่มเยอะๆนะคะ ช่วงปีใหม่ อันนี้เพื่อนๆจะลองเอาไปทำรับประทานดูได้นะคะ ใส่ผักเยอะๆนะคะ เพราะเราดูแลสุขภาพค่ะ ถ้าใครชอบรส เผ็ดนะคะเพื่อนๆจ๋า สามารถ หั่นพริกสดนะคะพริกสดๆนะคะ กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปด้วยได้เลยนะคะ รสชาติจะออกมาเลิศมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเคนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่ภาและก็ครอบครัวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่ภาจะได้มีกำลังจิตกำลังใจ มาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุข สันในช่วงปีใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ กาแฟดำนะคะ หลังจากเราดื่มเยอะๆ ช่วงช่วงปีใหม่ ช่วงคริสต์มาส เราต้องดื่มกาแฟดำเป็นเครื่องช่วยแล้วก็ทานอาหาร นะคะ อย่าทิ้งอาหารนะคะ ขอบคุณค่ะ รักทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ภาด้วยนะคะ